วิธีบริหารจัดการความปรารถนาสิ่งของเพื่อให้เพิ่มความสุขครับ เขาบอกว่ามันมีคนที่ไม่มีความสุขจาก การอยากได้ของเนี่ย อารมณ์แบบนี้ ทุกคนเขามีกันเลยต้องซื้อบ้าง อันอย่างนี้ไม่ได้สร้างความสุขให้เราหรอกนะครับ เห็นเพื่อนๆมีก็เลยต้องมีบ้างนะเดี๋ยวแล้วเกิดเราไม่มีรายได้สูงเนี่ยยิ่งหนักเพื่อนๆถือกระเป๋าแบรนด์เนมของแพงๆทั้งนั้นเราต้องไปกู้เงินมาซื้อแบบนั้น จะได้เท่าเทียมเพื่อนอย่างนี้ไม่ได้ หรือ กำลังอยู่ในกระแสต้องซื้อไปก่อน โอ้ iPhone ออกใหม่ นี่ไม่ได้ต่อต้าน iPhone นะครับ ถ้าท่าน มีความจำเป็นหรือว่าท่านมีเงินเหลือเฟือก็โอเค แต่บางคนไม่มีเนี่ยกู้เงินมาเลย เพราะว่ากระแสมา ฉันต้องถือ ฉันต้องนำกระแส อันนี้จะไม่ได้ทำให้เรามีความสุขนะ อันที่ 3 คือความคิดชั่ววูบ เอาว่าซื้อเลย อันนี้ก็พังมาเยอะแล้วนะครับ แล้วไอ้เอาว่าซื้อเลยเนี่ย ถ้ามันแบบ 5 บาท 10 บาทคงไม่เท่าไหร่ใช่ไหมถ้ามันแพงๆนี่ติดหนี้หลายปีเลยนะ หรือไปซื้อสิ่งที่ไม่อยากได้จริง ๆ ครับ คือไม่รู้แหละ ไม่เบื่อเบื่อว่าวันนี้เซ็งไปซื้อนี่มาดีกว่า ซึ่งมันไม่ได้ตอบโจทย์เราเลยนะครับ เขาก็บอกว่างั้นลองดูวิธีการบริหารจัดการความปรารถนาสิ่งของเพื่อให้มีความสุขนะวิธีแรกก็คือ ความอยากได้สิ่งของแบบมีสติ คือเขาบอกให้คิดดีๆ อยากได้จริงไหมอยากได้เพราะอะไร เป็นกระแสหรือเปล่า เป็นการเปรียบเทียบหรือเปล่า โน่นนี่นั่นนะครับมีอยากได้ไม่ผิดนะครับ แต่ว่าให้มีสตินะครับว่าเราอยากได้แบบไหนนะครับ อันนี้จะช่วยเราได้จริงๆนะ ส่วนตัวผมอะเวลาไปห้างแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ไปแล้วนะ เวลาไปห้างเนี่ยผมก็จะมีกฎว่าเฮ้ยผมอยากได้อะไรเนี่ยเดี๋ยวผมจะกลับมาซื้อครั้งหน้า บางทีมันโดนแรงกระตุ้นบางอย่างนะพี่ตัวสุดท้ายแล้วนะลดวันนี้วันสุดท้ายอะไรเงี้ยไม่เป็นไรหรอกมันถึงไม่ลดมันก็ไม่ได้มากมายหรอก แล้วส่วนใหญ่เนี่ยกลับบ้านแล้วไม่ค่อยได้อยากได้จริงจังหรอกเพราะว่าเลอะลืมไปแล้วนะครับถ้าอยากได้จริงยอมกลับไปซื้อใหม่นะครับ วิธีที่ 2 แปลงเงินทองเป็นความสุข 3 แบบ อันนี้ถามตัวเองเลยครับว่าเรากำลังจะจ่ายเงินซื้อเนี่ย เพิ่มเซโรโทนินไหม เพิ่มออกซิโทซินไหมเพิ่มโดพามีนไหมถ้าไม่เพิ่มเลยนะอย่าไปจ่าย ถ้าเพิ่มดูว่าเพิ่มตรงไหน อย่าลืมว่าเซโรโทนินต้องเป็นพื้นออกซิโทซินเป็นพื้นแล้วก็ค่อยเป็นโดพามีนนะครับ อยากรู้รายละเอียดลึกๆ ก็ไปฟัง 2 ตอนก่อนหน้านี้นะครับ วิธีที่ 3 คือถามตัวเองว่าจำเป็นจริงๆไหม ถ้าไม่มีได้ไหม อันนี้ช่วยเราได้เยอะเลยนะครับ บางทีของบางอย่างซื้อมาเห่ออยู่วัน 2 วันแล้วก็วางทิ้งนะครับ อันที่ 4 คือสนุกกับการใช้งานนะครับ คือจริงๆ ถ้าเกิดเราซื้อแล้วมันได้ใช้คุ้มเนี่ยมันเจ๋งมาก คือคิดเลยนะครับว่าซื้อแล้วต้องใช้ อย่างไมโครโฟนตัวนี้ผมซื้อมาหลายปีละซื้อมาก่อน pandemic อีกเพราะว่าอัดพอดแคสต์แล้วใช้คุ้มมากเพราะว่านอกจากใช้อัดพอดแคสต์ทุกวันแล้วนะผมยังใช้ในการสอนออนไลน์และเสียงดีมาก อย่างเงี้ยคุ้มค่า เสื้อสังเกตไหมบางตัวใส่มันทุกแบบบ่อยมากเสื้อตัวโปรดอะใส่บ่อยมากเนี่ยคุ้มค่า หนังสือซื้อมาแล้วต้องอ่านนะ เดี๋ยวนี้นะถ้ายังไม่อ่านเนี่ยผมใช้คำว่าฝากร้านไว้ก่อน ฝากร้านไว้ก่อนก็คือยังไม่ต้องซื้อไง ก็ร้านถือไว้ก่อนยกเว้นว่าหนังสือที่มันจะหมดแล้วอะไรเงี้ยไม่ซื้อวันนี้พรุ่งนี้ซื้อไม่ได้แล้วซึ่งปกติไม่ค่อยมีหรอกนะครับแล้วถ้าอยากอ่านจริงซื้อมาแล้วกฎของผมคือเล่มนั้นต้องอ่านเลยถ้ายังไม่อ่านเลยฝากไว้ก่อนยังมีกองดองที่บ้านอ่านกองดองก่อนก็ได้นะครับ อันที่5เขาบอกว่าอย่าซื้อของเพื่อระบายความเครียดเดี๋ยวนี้เยอะโอ้ยเครียดเลยช้อปปิ้งดีกว่าเละเทะเลยครับจะเครียดหนักกว่าเดิมนะ อันที่6สละและสะสาง เสื้อผ้า จะซื้อใหม่1ตัว ทิ้งตัวเก่าสักตัวไหม อ้าวจริงๆนะครับถ้าเราไม่ใช้แล้วจะเก็บไว้ทำไมให้คนอื่นเขาได้ใช้ดีกว่า จะซื้อรองเท้าใหม่1คู่รองเท้าเก่าบริจาคไปสักคู่ไหม หนังสือผมเป็นแบบนั้นผมเล่าให้เดี๋ยวนี้ผมอ่านแล้วผมไปทำโครงการหนังสือเพื่อการทำบุญใครสนใจเนี่ยเข้าไปในเพจ NopadolStory ได้ทำทุกวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะ ก็อ่านแล้วก็เอาไปให้คนประมูลกันใครอยากอ่านก็เอาไปครับแล้วก็ผมส่งให้แล้วเงินที่ได้ประมูลเนี่ยผมเอาไปบริจาคหมดเลยนะก็เป็นประโยชน์กับคนอื่นด้วยนะครับ